สวัสดีครับ เดี๋ยวใครเข้ามานะครับ เตรียมโปรแกรม Cisco Packet Tracer ด้วยนะครับ นะครับ Like and Share ด้วยนะครับ Like and Share ด้วยนะครับ แล้วก็เตรียม Packet Tracer นะครับ Cisco Packet Tracer ด้วยนะครับ เมื่อกี้เสียงไม่ค่อยเสียงหายตอนนี้เสียงมากันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็สำหรับศิษย์สถาบัน jodoi นะครับ มาทบทวนกันนะครับ วันนี้ แล้วก็ท่านอื่นๆก็ทวนได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ศิษย์ก็ดูได้นะครับทบทวนกันนะครับวันนี้ แล้วก็ท่านอื่นๆก็ทวนได้ โอเค ผมต้องมีตัวมอนิเตอร์ด้วย Like and share นะครับ Like and share ด้วยนะครับ เดี๋ยวเตรียม Packet Tracer นะครับแล้วก็ว่าตามผมนะครับ อันนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับ โอเค ก็ทักทายกัน ผมจะ add เพิ่มเข้าไปนะครับ Windows Capture ก็วันนี้เดี๋ยวจะเป็นหัวข้อ switch นะครับ Windows Capture โอเค นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ like and share ด้วยนะครับ ก็เบื้องต้น เดี๋ยววาดภาพตามผมนะครับ วันนี้จะเน้นหัวข้อ Spanning Tree Protocol นะครับ Tree Protocol เดี๋ยวผมวาดภาพคอยนะครับเอา switch 2960สัก เอา4ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยววาดตามนะครับวาดตามเลยนะครับ เราจะทำพร้อมๆกัน ทบทวนในศิษย์สถาบัน jodoi นะครับ อันนี้ผมไลฟ์ที่แฟนเพจผมนะครับ เมื่อเช้าไลฟ์ที่แฟนเพจ jodoi ไปแล้วนะครับอันนี้ของไลฟ์ที่ ตรงนี้บ้างทดสอบก่อนทดสอบ โอเคนะครับ คนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ like and share นะครับ like and share นะครับ ก็จะพูดถึงหัวข้อ Spanning Tree Protocol นะครับสำหรับศิษย์ jodoi ก็ที่เรียนหลักสูตร Routing Switching นะครับวันนี้มาทบทวนกันนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ switch เอาผมตั้งชื่อก่อนตัวนี้ switch A switch A นะครับ switch A ตามลำดับนะครับเดี๋ยวตัวนี้เป็น switch B นี่ switch C แล้วก็ switch D นะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้จะมีไฟขึ้นมาสีส้มนะจุดหนึ่งนะครับโอเคครับใครเข้ามาก็ like and share นะครับ ได้มีเพื่อนๆเข้ามาทบทวนกันด้วยนะครับ Spanning Tree เป็นหัวข้อหนึ่งของหลักสูตร ccna นะครับ ccnp แล้วก็ ccie Routing Switching นะครับ ตัวนี้ออกข้อสอบทั้ง3 เลเวลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครแม่นตั้งแต่ระดับ ccna เนี่ยสอบได้ถึง ccie เลยนะครับ Spanning Tree Protocol นะครับเป็นการแก้ loop ใน layer 2นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ switch A นะครับเข้าไปตั้งชื่อก่อน เดี๋ยว switch A เนี่ยผมจะเข้าไปนะครับไปตั้งชื่อ ทีนี้อันนี้เป็นโปรแกรมไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวผมต้อง add Windows Capture เพิ่มอันนึง โอเคแล้วก็ลากไปตรงนี้ ตอนนี้ตัว switch A นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับใครเพิ่งมาวาดภาพตามนะครับวาดภาพตามแบบนี้นะครับโทษทีครับแบบนี้นะครับ Windows Capture แบบนี้ switch 2960 4ตัวนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ switch A พร้อมๆกันผมเข้า switch A ก่อน เบื้องต้นเข้าไปเปลี่ยน hostname ก่อนนะครับ Hostname switch A นะครับ แล้วก็ไป show spanning tree นะครับ ไปก๊อปตรงนี้มานะครับ ค่า priority กับค่า address ดูตรงส่วนของ bit ID นะครับ ตรงส่วนของ bit ID ไปก๊อปมานะครับ ที่มา ผมก็จะลากใส่ให้ก่อน แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าเราวาด ภาพไม่เหมือนกัน MAC address จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ switch A เนี่ยผมได้ค่า priority เป็น 32769 MAC address จะเป็น 00E0 นะครับ แต่คนไม่เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะเข้าที่ตัว switch B นะครับ switch B switch B นะครับ ก็ไปเหมือนเดิมครับ ผมจะเปิด Windows Capture ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง นะครับ แต่ต้องไปที่ switch B นะครับเข้ามาแล้ว เหมือนกันนะครับ เข้าไปที่ switch B นะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน hostname ก่อน hostname switch B นะครับ แล้วก็ออกมา show spanning tree เพื่อผมต้องการค่า bit ID นะครับ เราก๊อปตรงส่วนของค่า priority กับค่า address แล้วก็มาเขียน <coughs> อันนี้เป็นการเตรียมการนะครับ switch ทุกตัวเนี่ยจะมีส่งค่า BPDU หากันนะครับ ก็จะมี เราจะรู้ว่าค่า priority เท่าไหร่ ค่า address เท่าไหร่นะครับ address คือ MAC address นะครับ ใครเข้ามาแล้ว like and share นะครับ like and share ด้วยชวนเพื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปทำทั้ง 3 ตัวนะครับ ไป เปลี่ยน hostname แล้วก็ ไปจดค่า priority มานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ครบทุกตัวกันนะครับ ใครเข้ามาวาดภาพตามกันนะครับ วาดภาพตามแล้วก็ไปจดค่า priority ด้วย command show spanning tree นะครับ ไปก๊อปตรงส่วน bit ID นะครับก๊อปค่า priority กับค่า address มา ทำคอยเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกัน ใครไม่ทำก็นั่งดูไปเพลินๆนะครับ ไปเพลินๆช่วงทบทวนนะครับ เห็นนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีคนทยอยเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมก๊อปมาได้3ตัวแล้ว วิดดี นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะโชว์ตรงส่วนของ ตัว นี้ดูสักตัวกันนะครับ ของ switch B นะ switch B แต่เราจะมาเริ่มตั้งแต่ step ที่1นะครับ หาตัว root bridge กันนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาก็วาดภาพนะครับ หรือจะดูเฉยๆก็ได้ แต่ถ้าวาดภาพตามก็จะได้ทำพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมเขียนค่า priority ครบแล้วนะครับ ทั้ง4ตัวนะครับ จะมีค่า priority ค่า MAC address นะครับ ครบทั้ง4ตัวแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่ม step ที่1ผมเปิดเสียงแป๊บนึง ค่า priority ค่า MAC address นะครับครบทั้ง4ตัวแล้วนะครับ โอเค พร้อมนะครับ พร้อม นะครับ ตอนนี้ผมได้ทั้ง4ตัวนะครับ มีค่า priority ค่า address address กับ MAC address นะครับ step ที่1คือหาตัว root bridge นะครับ ใน1 network นะครับ จะมี root bridge แค่1ตัว ทีนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเนี่ย ผมเขียนค่า cost ก่อน นะครับ เดี๋ยวตอนเราต้องหา root port ด้วย อันนี้เป็น port fast นะครับ ค่า cost คือ19นะครับ ทุกเส้นค่า cost 19หมด แล้วก็จะตอนหา root port ก็ต้องดูค่า cost กำกับด้วยนะครับ อันนี้ทบทวนนะครับ ไม่สอนใหม่ทั้งหมดนะครับ ทบทวนสำหรับศิษย์สถาบัน jodoi นะครับ เพื่อเป็นการแนวทางให้เฉยๆ โอเค มาเริ่มนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ หา root bridge นะครับ หา root bridge เราดู2อย่างนะครับ ดูค่า priority กับค่า address นะครับ ใครน้อยสุดนะครับ ตัวนั้นเป็น root bridge นะครับ ตอนนี้ค่า priority เท่ากันคือ 32769 ทุกตัวนะครับ เท่ากันนะครับ เราก็ดูค่า MAC address ผมก็ดูทีละตัวนะครับ switch A จะเป็น 00E0 นะครับ switch C 0040 switch D นะครับอันนี้ครับ switch B 00E0 switch D 0060 สรุปคือตัวน้อยสุดคือตัวนี้นะครับ 0040 น้อยสุดนะครับ MAC address เป็นเลขฐาน 16 บิตนะครับเลขฐาน 16 นะครับเลขฐาน 16 0 ถึง 9 ก็ A ถึง F นะครับ เพราะฉะนั้นตัว switch C นะครับเป็น root bridge เพราะว่าค่า MAC address น้อยสุด ค่า priority เท่ากันนะครับ เพราะ MAC address น้อยสุดนะครับ ผมก็เขียนตัวนี้เป็น root bridge อันนี้ของผมนะครับ ใครวาดเองก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เราได้แล้วว่า switch C เป็น root bridge นะครับ switch C เป็น root bridge นะครับ เมื่อ switch C เป็น root bridge นะครับ อีก 3 ตัวที่เหลือจะชื่อว่า non root bridge นะครับ non root bridge นะครับ อันนี้ไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวนี้ copy ได้ผมจะไป copy ไว้ใน YouTube นะครับ ถ้าไม่มีปัญหานะ ถ้าเขามีปัญหาเราก๊อปใส่ YouTube ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวที่เหลือทั้ง 3 ตัวจะชื่อ non root bridge นะครับ non root bridge นะครับ ทั้ง 3 ตัวเป็น non root bridge นะครับ เพราะฉะนั้นความหมายคือถ้าตามภาพนี้ของผมเนี่ย switch C เป็น root bridge switch A switch B switch D เป็น non root bridge นะครับ เราก็จะไป step ที่ 2 ที่ non root bridge ทุกตัวนะครับ จะมีพอร์ต1พอร์ตชื่อว่า root port นะครับ โดยการหา root port เนี่ยให้เราโฟกัสที่ตัว root bridge เป็นหลักนะครับ แต่ละตัวเนี่ยจะส่ง packet หรือว่าส่ง frame นะครับ มาหาตัว root bridge มาทางไหนค่า cost น้อยสุดนะครับผมเริ่มที่ switch A นะครับ switch A นะครับ ซึ่งเป็น non root bridge จะมาหา root bridge นะครับ มาทาง fast 2เนี่ยค่า cost 19 นะครับ ถ้ามาทางขวามือเนี่ย เอาค่า cost มาบวกกันนะครับ 19 19 19 เห็นว่าค่า cost เยอะกว่า ค่า cost ก็แปรตามตัวนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายคือ0/2นะครับ เป็น root port นะครับ root port เนื่องจากว่ามาทางข้างล่างนี้นะครับ ค่า cost แค่19นะครับ ค่า cost แค่19เห็นนะครับ ใครเข้ามากันนะครับ like and share ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ผมถึงขั้นตอนหา root port แล้วนะครับ เดี๋ยวใครมาไม่ทันดูที่หลังเนี่ย เดี๋ยวดูย้อนหลังเอา แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ใน YouTube ให้ด้วยนะครับ ตัวต่อไป switch D นะครับ switch D เนี่ย ทางฝั่งนี้เป็น root port นะครับ เพราะว่าค่า cost 19 นะครับ นี่นะครับ ถ้ามาทาง fast 0/1เนี่ย ค่า cost 19 แต่ถ้ามาทาง fast 0/2ขึ้นข้างบนเนี่ยวิ่งอ้อมนะครับ 19บวก19บวก19 เยอะกว่าแน่นอนนะครับเห็นนะครับ ตอนนี้ผมได้แล้ว switch A root port คือ0/2นะครับ switch D root port คือ0/1นะครับ ทีนี้จะเหลือ switch B นะครับ switch B เนี่ย เราเจอเคสค่า cost เท่ากันนะครับ ไปทาง0/1ก็ค่า cost 19บวก19 ไปทาง0/2ก็19 19 ถ้าเจอ cost เท่ากันนะครับ ให้ดู bridge ID นะครับ ทีนี้ bridge ID ให้ดูเนี่ย ดูที่วิ่งเข้ามาหาตัว ตัวมันนะครับ อันนี้ bit วิ่งเข้ามาเป็น 00E0 นะครับ ตัวนี้เป็น 0060 เพราะนั้นตัวนี้ MAC address น้อยกว่านะครับ หรือ bit ID ที่วิ่งมาหามันเนี่ยน้อยกว่า เพราะนั้นตรงนี้เป็น root port นะครับ ผมก็เขียนต่อเลยนะครับ ได้กันนะครับ root port นะครับ พอได้ root port แล้วนะครับ เงื่อนไขที่ 3 นะครับ ใน 1 segment จะมี 1 port ชื่อ design port หรือ designated port นะครับ หรือดูง่ายๆ ถ้าฝั่งหนึ่งมีชื่อไปแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งชื่อ design port ทันทีนะครับ ผมเขียน design port เลยนะครับ จะย่อนะครับ designated port หรือ design port นั่นเอง หรือจะย่อว่า DP ก็ได้นะครับ หรือจะบอกว่าทุกพอร์ตของตัว root bridge เป็น design port ทั้งหมดก็ได้นะครับ design port ทั้งหมดนะตัวนี้ design ทั้งหมดนะครับ design นะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็น root ฝั่งนี้เป็น design นะครับ ฝั่งนี้เป็น root นะครับ ฝั่งนี้เป็น design เงื่อนไขคือ1 segment จะมี design port 1 port นะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น root อันนี้ต้องเป็น design นะครับ โอเค ทบทวนนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ ผมถ้าเราไม่มีไฟนะครับ ผมปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ ขั้นต่อไปคือเราจะหาว่า segment นี้นะครับ segment ระหว่าง switch A กับ switch B เนี่ยนะครับ ว่าใครจะเป็น block port ดูง่ายๆนะครับ root bridge ตรงนี้นะครับ root bridge ดูเทียบง่ายๆนะครับ switch A นะครับ กับ switch B นะครับ switch B อยู่ไกลกว่านะครับ เพราะบล็อกอยู่ที่ switch B นะครับ ตัวนี้ก็เป็น block port ไปนะครับ block port นะครับ block port จะชื่อ non design port นะครับ non design port หรือว่า block port หรือจะใช้คำว่า alternate port ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น block port นะครับ ผมโชว์ไฟเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับทีนี้มาตรวจคำตอบ การตรวจคำตอบนะครับ แต่ผมจะเข้าไปที่ตัว root bridge ก่อนนะครับ ว่าผมทำถูกหรือเปล่านะครับ ที่ตัว root bridge ผมเข้าไปนะครับ ที่ root bridge คือตัว switch C นะครับ switch C นะครับ เดี๋ยว Windows Capture นิดนึงนะครับ switch C นะครับ โอเค เข้า switch C ให้ดูนะครับ ผมจะมาตรวจคำตอบว่าถูกหรือเปล่านะครับ ที่ switch C นะครับ ผมโชว์ spanning tree ดูนะครับ เห็นไหมครับ ที่ switch C จะมีข้อความนี้ด้วย this bridge is the root นะครับ หมายความว่าตัวนี้เป็น root bridge ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ข้อมูลระหว่าง bridge ID นะครับ กับ root ID เหมือนกันนะครับ ทั้งค่า priority ทั้ง MAC address นะครับก็มีข้อความยืนยันว่า this bridge is the root นะครับเป็น root bridge จริงๆนะครับได้สังเกตนะครับ พอร์ตจะเป็น design port ทั้งหมดนะครับ forward ได้นะครับผมจะเข้าตัวต่อไปนะครับ เข้าที่ switch A ที่ switch A นะครับ switch A เดี๋ยวผมเข้าไปที่ switch A นะครับ switch A นะครับจะเข้าไปที่ switch A นะครับ จะได้ให้ทุกคนดูนะครับ switch A เข้าไปที่ switch A นะครับ เข้าไปที่ switch A นะครับ มาดูที่ switch A พร้อมๆกันนะครับ enable เข้าไปนะครับ show spanning tree VLAN 1นะครับ ตัวนี้สังเกตว่าไม่มีข้อความว่า this bit is the root ไม่มีนะครับ มันจะบอกแค่ว่าตัว root bit คือตัวที่ไปทางพอร์ต 0/2 นะครับมาดูนี้นะครับ 0/1 เป็น design 0/2 เป็น root นะครับ ดูนะครับ ว่าตรงไหม นะครับ มาดูนะครับ 0/1 เป็น design นะครับ ถูกต้อง 0/2 เป็น root ถูกต้องเห็นไหมครับทำถูกต้องกันนะครับ โอเคนะครับใครเข้ามาก็ like and share ด้วยนะครับอันนี้กันทบทวนเรื่อง spanning tree นะครับเดี๋ยวใครดูไม่ทันก็ย้อนนะครับ ตัวต่อไปผมจะเข้าตัว switch ตัวที่เป็นบล็อกนะครับ switch ตัวที่เป็นบล็อกนะครับก็คือ switch B นะครับก็คือตัว switch B นะครับ ไปดูว่าเราคำนวณออกมาเนี่ย 0/1 เป็นบล็อกจริงไหม 0/2 เป็น root port จริงไหมนะครับผมก็เข้าไปที่ switch C นะครับ switch C เข้าไป switch C พร้อมๆกันนะครับ switch C พร้อมๆกัน เข้าไป switch C พร้อมๆกันนะครับผมเข้าให้ดู switch C นี้ไม่ใช่อันนี้ switch B นะครับ ทีครับ เข้า ถูกต้องครับเลยครับเข้า switch B ถูกครับ switch B เราเข้า switch B นะครับเข้าไปที่ switch B ว่าจะดูว่า บล็อกถูกต้องหรือเปล่านะครับ switch B โอเค switch B ต้องเป็น switch แป๊บนึงนะครับ เข้าผิดตัว switch B ต้องเป็น switch 1โอเค ตัวนี้มันเป็นโปรแกรม Windows Capture นะครับ สวัสดีครับเป็นตัวโปรแกรมไลฟ์สดจะต้องดูดีๆนิดนึงเข้า switch B นะครับ โอเคผมเข้ามาถูกตัวแล้วEnable เข้าไปนะครับ Enable เข้าไป นะครับ Show Spanning Tree VLAN 1นะครับ โชว์ให้ดูนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า เราจะดูนะครับที่ผมต้องการให้ดูก็คือ 0/1 เป็นบล็อก นะครับ 0/2 เป็น root เราก็ดูนะครับ 0/1 alternate block นะครับ 0/2 เป็น root forward ได้ ถูกต้องนะครับเป๊ะๆนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะ สอนต่อเนื่องนิดนึง ผมจะ ทดสอบเปลี่ยนตัว root bridge นะครับ ตอนนี้คือเราหาถูกต้องแล้วเราหาถูกต้องหมดแล้ว นะครับ ตาม step ผมอันที่หนึ่งหา root bridge ก่อน root bridge ก็คือได้ ก็คือตัว switch C เพราะว่าตัวนี้เป็น root bridge เพราะว่าค่า MAC address น้อยสุดนะ ค่า priority เท่ากัน แล้วก็หาตาม step นะครับ หา root port จากค่า cost น้อยสุด ถ้า cost เท่ากันก็ดู bridge ดีๆน้อยสุดนะครับ ทีนี้ผมจะมาทดสอบเปลี่ยนค่า root bridge นะครับ เราเปลี่ยน root bridge ได้ 2 วิธีนะครับ สมมุติตอนนี้เนี่ยตัว switch C เป็น root bridge ผมจะเปลี่ยนตัว switch B เป็น root bridge นะครับ การเปลี่ยนเปลี่ยนได้ 2 แบบนะครับผมไปเข้า เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมเข้าตัว switch B ก่อนเข้า switch B ให้ดูนะครับ ปุ๊บ ผมจะเปลี่ยน switch B เป็น root bridge นะครับ วิธีเปลี่ยนแบบง่ายสุด เป็นอย่างนี้นะครับ ก็พิมพ์ spanning tree VLAN 1 นะครับ root primary command นี้นะครับ ให้ switch คำนวณค่า priority ที่เหมาะสมเองนะครับ เพราะว่า switch มันจะส่งค่า BPDU หากันอยู่แล้ว มันจะรู้ว่าค่า priority แต่ละตัวแล้วก็ MAC address แต่ละตัวคือเท่าไหร่นะครับ มันจะคำนวณค่า priority ที่เหมาะสมให้ผม enter กันนะครับ หลังรอสักพักหนึ่งจะคำนวณนะครับ รอสักพักหนึ่งจะคำนวณ นะครับ สังเกตว่าไฟจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ไฟ สีส้มๆคำนวณอยู่ประมาณ 50 วินาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ หลังรอสักพักหนึ่งตัว switch B เนี่ย นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยว switch B นะครับ ผมจะโชว์ให้ดู พอเราหลังจากที่เรา config ไปแล้วนะครับ ผมจะออกมาโชว์ spanning tree ให้ดู นะครับ ผมจะดูว่าเห็นไหมครับ ค่า priority เปลี่ยนแล้ว นะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยมีข้อความว่า this bit is the root เห็นไหมครับ ความหมายคือตัวนี้เป็น root bridge แล้ว โดยมันคำนวณค่า priority ที่เหมาะสมให้เป็นค่านี้ 24576 แล้วบวกอีกหนึ่งก็คือ system ID นี่คือเลข VLAN นะครับ นะครับทุกคนดูนะครับ ตอนนี้จุดบล็อกเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ต้องคำนวณใหม่ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เป็นวิธีการเปลี่ยน root bridge โดยให้ ตัว switch คำนวณค่า priority ที่เหมาะสมเองนะครับ ด้วย command นี้นะครับ ผมขยับนิดนึง อันนี้ทบทวนนะครับ ทบทวนนะ command นี้นะครับ show spanning tree VLAN 1 root primary นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเปลี่ยน root bridge โดย ใส่ค่าแบบ manual นะครับ ผมจะให้ตัว เปลี่ยนใหม่ ให้ switch A เป็น root bridge นะครับ switch A เป็น root bridge ทำไมต้องเปลี่ยน root bridge ตัวใหม่รู้ไหมครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเราปล่อยให้ switch คำนวณเองตัว root bridge อาจจะเป็นตัวที่ไม่เหมาะสมก็ได้ อาจเป็นตัวเก่านะครับ ถ้าตัวเก่าเกินไปคือ MAC address น้อยสุดมีโอกาสที่เป็น root bridge นะครับ แต่เราปรับค่า priority ได้ จะได้ให้ network มีความเสถียรมากขึ้นนะครับผมจะเข้า switch A นะครับ เป้าหมายต่อไปคือเปลี่ยน switch A เป็น root bridge นะครับ ผมเข้าไปที่ switch A นะครับ เข้าที่ switch A นะครับ switch A เดี๋ยวผม browse ให้นิดนึง นี่นะครับ เข้าที่ switch A นะครับ เดี๋ยวทุกคนสังเกตไฟดีๆนะครับ ที่ switch A นะครับ ผมจะ config นะครับ เมื่อกี้ให้ switch คำนวณค่า priority เองนะครับ ตอนนี้ผมจะเซตแบบ manual นะครับ ก็พิมพ์ spanning tree นะครับ VLAN 1นะครับ ค่า priority ผมคริสต์มาสให้ดูนะครับ มันใส่ได้ตั้งแต่เบอร์0ถึง 6,000 กว่า แต่เขาก็คอมเมนต์ว่าให้ใส่เป็นเลข step ของ 4,096 ถ้าผมใส่เป็น 1111 เนี้ยไม่ได้นะครับ ผมใส่ที่ให้มันน้อยกว่าก็คือ 4096 แล้วกันนะครับ นี่คือการเซตแบบ manual ปรับค่า priority แบบ manual นะครับ เดี๋ยวทุกคนสังเกตนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยคำนวณใหม่แล้วนะครับคำนวณอยู่นะ เหมือนเดิมครับประมาณ 50 วินาทีนะครับ เดี๋ยวพอคำนวณเสร็จนะผมจะโชว์ดู ที่ switch A นะครับ ว่าเป็น root bridge หรือยังนะครับ โชว์ spanning tree VLAN 1นะครับ มันเป็น root bridge เลยนะครับ เห็นไหมครับ this bridge is the root เห็นไหมครับ ค่าไปที่ผมเซตคือ 4096 นะ มันจะบวกเลข VLAN อีก 1 นะครับ พอนี้เป็นของ VLAN 1 ก็เป็น 4097 เห็นนะครับ วันนี้ก็ทบทวนเรื่องของการ คำนวณ spanning tree protocol นะครับ แล้วก็ทบทวนการเปลี่ยนตัว root bridge นะครับสำหรับศิษย์สถาบัน jodoi นะครับ โอเค ก็คงทบทวนเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมวันนี้นะครับ ใครดูไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ก็ทบทวนการเปลี่ยนตัว สำหรับสถาบัน jodoi นะครับ โอเค ก็คงทบทวนเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมวันนี้นะครับ ใครดูไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ